เข้ามาแล้วเช็คสัญญาณภาพสัญญาณเสียงหน่อยนะคะเมื่อกี้เหมือนสัญญาณมันสะดุดนะเราก็เลยลงใหม่แล้วก็มาใหม่นะคะพี่พงศธรสวัสดีค่ะมาแล้วค่ะ เมื่อกี้สัญญาณสะดุดค่ะตอนนี้ยังสะดุดอยู่ไหมคะ
มาแล้วมาแล้ว test test
ไม่สะดุดแล้วเนาะถ้าไม่สะดุดแล้วจะได้ทักทายแล้วเข้าเรื่องกันเลย
โอเคขึ้น
<laughs> โอเคโอเคมาพี่เบลสวัสดีลูกเพจกันค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
พบกันอีกแล้วค่ะกับอีจันข่าวเที่ยงนะคะวันนี้วัน ศุกร์ที่ 14 พฤษภาคม 2564 ค่ะอยู่กับหนูตาต้าค่ะ
ค่ะแล้วเบลค่ะ เจอกันสองสาวเล่าเรื่องอีกแล้ว <laughs> ค่ะ
ใช่ ไม่สะดุดแล้วนะอ่ะ เดี๋ยวก่อนจะไปฟังข่าวสารต่างๆมาอัปเดตยอดผู้ติดเชื้อประจำวันกันก่อนนะคะวันนี้ค่ะสบคหรือว่าศูนย์ บริหารสถานการณ์โควิด -19 นะคะรายงานว่าประเทศไทยวันนี้เนี่ยพบผู้ติดเชื้อโควิดเพิ่ม 2,073 ราย โอ้เยอะอยู่นะวันนี้
เยอะมากอ่ะวันนี้
นะคะแล้วก็ยังมีผู้ติดเชื้อในเรือนจำที่ต้องขังอีก183 รายนะคะแต่ว่าวันนี้ก็มีคนรักษาหายป่วยแล้วเนี่ยก็ยอดยังดีอยู่นะ 1,701 รายนะคะตอนนี้เนี่ยทำให้ยอดของผู้ที่หายป่วยเนี่ย มีมากถึง 34,890 รายแล้วนะคะขอบคุณบุคลากรทางการแพทย์ทุกท่านที่ช่วยรักษาให้ทุกคนที่ติดเชื้อโควิดเนี่ยได้หายป่วยแล้วก็กลับบ้านเนาะนะคะตอนนี้เนี่ยมียอดผู้ป่วยสะสมเนี่ยนะคะอยู่ที่ 67,187 รายและเช่นเดิมค่ะวันนี้ยังคงมีการรายงานผู้เสียชีวิตอยู่นะคะวันนี้เสียชีวิตอยู่ที่
อืม
30 รายค่ะ
ก็ยังเป็น
ขอแสดงความเสียใจกับครอบครัวผู้เสียชีวิตด้วยนะ
เรื่องที่เราจะต้องติดตามกันทุกๆวันเนาะเรื่องของยอดโควิดผู้ติดเชื้อ
ใช่ค่ะ ค่ะสวัสดีทุกคนนะคะมาดูประเด็นนี้กันบ้างเมื่อเช้ารู้สึกว่าหลายคนน่าจะเห็นไปแล้วในหน้าเพจอีจันนะคะสำหรับราชกิจจานุเบกษานะคะซึ่งได้เผยแพร่ข้อบังคับจำกัดความเร็วและห้ามใช้เสียงรอบเขตพระราชฐานนะคะ โดยเว็บไซต์ราชกิจจานุเบกษาเนี่ยได้เผยแพร่ประกาศข้อบังคับหัวหน้าเจ้าพนักงานจราจรในเขตกรุงเทพมหานครว่าด้วยการจำกัดความเร็วและห้ามใช้เสียงบริเวณโดยรอบเขตพระราชฐาน 901 แลนด์ พ.ศ. 2564 นะคะโดยบอกว่ากองบัญชาการตำรวจนครบาลได้ดำเนินการรณรงค์และกวดขันวินัยจราจรเพื่อลดอุบัติเหตุทางท้องถนนในบริเวณพื้นที่ที่เป็นแหล่งชุมชนและสถานที่ราชการที่สำคัญจึงจำเป็นต้องออกข้อบังคับหัวหน้าเจ้าพนักงานจราจรกรุงเทพมหานครเพื่อรองรับการกำหนดอัตราความเร็วของรถและการใช้เสียงในถนนสายต่างๆโดยข้อบังคับนี้ให้ใช้ตั้งแต่วันถัดจากวันประกาศในราชกิจจานุเบกษาเป็นต้นไปนะคะสำหรับการจำกัดความเร็วเนี่ยให้อยู่ที่ไม่เกิน 50 กิโลเมตรต่อชั่วโมงในถนนพิษณุโลกตั้งแต่แยกยมราชถึงแยกพาณิชยการนะคะและห้ามใช้เสียงบริเวณโดยรอบเขตพระราชฐาน 901 แลนด์ตามเงื่อนไขดังนี้ถนนพิษณุโลกตั้งแต่แยกยมราชถึงแยกพาณิชการถนนพระรามที่ 5 ตั้งแต่แยกพาณิชการถึงแยกวัดเบญจมบพิตรและถนนสวรรคโลกตั้งแต่แยกยมราชถึงแยกเสาวนี นี่อันนี้ก็เป็น ราชกิจจานุเบกษาเกี่ยวกับข้อบังคับนะคะที่ว่าให้จำกัดความเร็วแล้วก็ให้งดใช้เสียงในเขตพระราชฐานนะคะ
ซึ่งเราก็จะต้องปฏิบัติตามเนาะถ้าหากว่ามีการเดินทางหรือสัญจรไปที่
ใช่
ไหนใกล้ๆสถานที่ดังกล่าวเนาะ
ค่ะ
ทีนี้น้องต้าเรามาคุยกันเรื่องคดีดังที่กำลังเป็นที่สนใจของประชาชนอยู่ในตอนนี้กันเลยดีกว่าเนาะ
ค่ะ
เมื่อวานเนี่ยคือมันมีคดีเรื่องของพี่สุชาติเข้ามาคดีนี้เนี่ยเกิดที่จังหวัดกระบี่
อืม ค่ะ
เริ่มแรกเลยเนี่ยก็คือลูกสาวเนี่ยโพสต์ได้มีการโพสต์ตามหาคุณพ่อว่าคุณพ่อเนี่ยหายตัวออกไปจากบ้านนะคะทีนี้เดี๋ยวเราจะมาไล่ไทม์ไลน์ให้ฟังกันว่าไทม์ไลน์ของการหายตัวไปเนี่ยมันเริ่มตั้งแต่วันไหนแล้วก็ตอนนี้คดีความเนี่ยมีความคืบหน้าไปถึงไหนแล้วนะคะ
ค่ะ อืม
วันที่ 3 พฤษภาคม 2564 หรือว่าเมื่อต้นเดือนพฤษภาคมที่ผ่านมาเนี่ยก็คือพี่สุชาติเนี่ยได้มีการออกจากบ้านโดยบอกว่าจะไปทำธุระนะคะที่แห่งหนึ่งนะคะซึ่งธุระที่จะไปเนี่ยก็คืออยู่ในบ้านหนองทะเลอำเภอเมืองกระบี่ก็คือเป็นจังหวัดกระบี่นั่นเองทีนี้เนี่ย พี่สุชาติเนี่ยก็ได้มีการขับรถเก๋งออกจากบ้านไปแต่พอหลังจากที่ออกจากบ้านไปเนี่ยก็คือขาดการติดต่อจากญาติแล้วก็ครอบครัวไปเลยทำให้ครอบครัวเนี่ยได้มีการเข้าแจ้งความไว้ที่สภ.ลำทับจังหวัดกระบี่นะคะแล้วก็มีการโพสต์ตามหากันในโซเชียลเนาะแต่หลังจากนั้นนะคะน้องต้าวันที่3หายไปวันที่5ก็คือถัดมาประมาณ5วันก็คือขออภัยค่ะหลังจาก5วันก็คือเป็นวันที่8พฤษภาคมเนาะ
อืม ค่ะ อืม
มีข้อความปริศนาส่งเข้ามาถ้าดูจากภาพก็คือเหมือนจะเป็น Facebook นะคะข้อความเนี่ยส่งมาหาลูกสาวของพี่สุชาติโดยมีการอ้างว่าพ่อเนี่ยถูกฆ่าตายแล้วแล้วก็นำศพแล้วก็รถเนี่ยเผาฝังดินแล้วคนที่ลงมือก่อเหตุเนี่ยก็คือคนที่พี่สุชาติเนี่ยไปหานะคะแล้วก็ประเด็นขัดแย้งกันเนี่ยเป็นในเรื่องของปมส่วนตัวอันนี้เป็นข้อความทาง Facebook ที่มีคนทักมาหาลูกสาวของพี่สุชาตินะคะ
ค่ะ
พอมันเป็นแบบนี้ ก็ตำรวจก็ต้องลงพื้นที่และลูกสาวก็นำเรื่องนี้ไปบอกเจ้าหน้าที่ตำรวจและทีนี้ตำรวจก็เลยมีการทำงานกันร่วมกันกับหลายหน่วยงานนะคะไล่เช็คกล้องวงจรปิดไปเลยจนไปพบว่าก่อนที่พี่สุชาติเนี่ยจะหายตัวไปแล้วก็ติดต่อไม่ได้อีกเลยเนี่ยมันเป็นกล้องวงจรปิดภายในอู่รถแห่งหนึ่งนะคะก็คือในพื้นที่กระบี่นั่นเองนั่นแหละมีการบันทึกภาพขณะที่พี่สุชาติเนี่ยขับรถเก๋งสีขาวซึ่งเป็นรถของเขานะคะเข้ามาที่อู่แห่งนี้มาจอดที่หน้าอู่
อืม ค่ะ อืม ค่ะ
เพื่อที่จะมารับเพื่อนไปทำธุระด้วยกันแต่วันนั้นเนี่ยพอดีว่าเพื่อนคนนี้ไม่อยู่ก็เลยทำให้พี่สุชาติเนี่ยจะต้องขับรถออกไปเองถ้าจากภาพเนี่ยเราจะเห็นว่าพี่สุชาติเดินเข้ามาพอเดินเข้ามาเสร็จก็คืออยู่ในอู่สักพักหนึ่งพอหลังจากนั้นไม่เจอเพื่อนเนี่ยก็เดี๋ยวเขาก็จะเนี่ยเห็นไหมหันหลังกลับแล้วก็เดินขึ้นรถตัวเองแล้วก็ขับรถหายออกไปซึ่งอันเนี้ยเป็นเบาะแสสุดท้ายที่ทางเจ้าหน้าที่ตำรวจเนี่ย
อืม ภาพสุดท้ายที่ได้เห็น
เห็นนะคะ
อืมค่ะ
ทีนี้เบาะแสมันก็ยังมาเรื่อยๆเนอะพอหลังจากที่เจอกล้องวงจรปิดอันนี้เนี่ยตำรวจก็ต้องมีการเริ่มกระจายกำลังกันลงพื้นที่ตามหาและพอตั้งแต่วันที่3จนมาถึงวันที่8เนี่ยมันก็ค่อนข้างหลายวันแล้วใช่ไหมน้องต้าทีนี้ก็มีการ
ค่ะ
ตรวจสอบไปตรวจสอบมาเนี่ยเขาก็มีการคาดว่าพี่สุชาติเนี่ยน่าจะอยู่กับนาย บังฟิตนะคะขออนุญาตเป็นชื่อเล่นเนาะน่าจะอยู่กับบังฟิตเนี่ยเป็นคนสุดท้ายก่อนที่จะหายตัวไปทีนี้พอวันที่13พฤษภาคมก็คือเมื่อวานเนี่ยตำรวจก็เลยมีการลงพื้นที่ไปที่บ้านของบังฟิตที่อยู่ในพื้นที่บ้านหนองทะเลนะคะซึ่งจากการตรวจค้นภายในบ้านเนี่ยก็คือมีการพบยาเสพติดจำนวนหนึ่งแต่ว่าไม่ได้มีการพบตัวบังฟิตในบ้านหลังนั้นเนาะแล้วก็วันเดียวกันเนี่ยก็ได้มีการไล่ตรวจสอบเช็คกล้องวงจรปิดในบ้านของบังฟิตเช่นเดียวกันแต่ว่าไฟล์ภาพคือน้องต้ามันเป็นที่น่าสงสัยก็คือไฟล์ภาพของวันที่3พฤษภาคมในบ้านของบังฟิตเนี่ย
อืม ค่ะ อืม อื ม ค่ะ
หายไป แล้วถ้าเราย้อนกลับไปวันที่3พฤษภาคมก็คือเป็นวันที่พี่สุชาติเนี่ยหายตัวไปแต่ภาพไฟนั้นน่ะในกล้องวงจรปิดอ่ะ มันดันหายไป
ของวันที่ 3 ไม่มีอ
ใช่มันหายไปืซึ่งมันเป็นอะไรที่แบบแปลกมากตำรวจก็เลยกระจายกำลังค้นรอบๆบ้านเลยค้นไปค้นมาในบ้านไม่เจอก็เลยไปที่สวนปาล์มสวนปาล์มตรงเนี้ยก็คืออยู่ห่างจากบ้านของบังฟิตออกไปประมาณสัก300เมตรแต่ว่าสวนปาล์มนี้ไม่ใช่ของบังฟิตนะคะ
ม อ๋อไม่ได้ไกล ค่ะ
แล้วก็มีการพบว่าคือมันผิดสังเกตอะพื้นที่มันผิดสังเกต
มีร่องรอยของดินถมใหม่อย่างเงี้ยหรือเปล่า
ใช่ใช่ถูกต้องมันมีการถมเหมือนว่าเพิ่งมีการฝังกลบใหม่ๆแล้วก็
อื ม ค่ะ
มีร่องรอยคล้ายถูกไฟไหม้ด้วยนะเรื่องนี้ตำรวจก็เลยมีความสงสัยว่าใต้ดินดังกล่าวเนี่ยอาจจะมีเบาะแสสำคัญตำรวจก็เลยมีการประสานให้ชุดพิสูจน์หลักฐานจังหวัดกระบี่ค่ะเดินทางเข้ามาตรวจสอบนะแล้วก็นำรถแบ็คโฮเข้ามาขุดด้วยโดยการขุดเนี่ยใช้เวลาประมาณสัก2ชั่วโมง
อืม โอ้ยเนี่ย
ทีนี้
อันนี้ถือว่าเป็นคดีที่
อันนี้คือขุด
มันค่อนข้างน่าตกใจเพราะว่าการอำพรางของเขาเนี่ยมันคือการฝังรถทั้งคันเนาะ
ใช่ ใช
มั่น ไม่ได้มีแบบ
ใช่แต่ว่า
ไม่เคยเห็นแบบนี้เลยนะคะฝังแบบ
ประเด็นที่พอขุดไปเจอรถเสร็จแล้วอะปรากฏว่ามันไม่เจอร่างพี่สุชาติในรถ
ขุดใหญ่มาก อืม ใช่
ตำรวจก็เลยมีการค้นหาต่อภายในบริเวณใกล้เคียงกันนั่นแหละก็ห่างจากจุดที่ฝังรถไปประมาณสัก200เมตรเนี่ยก็เจอหลุมอีกหลุมหนึ่งทีนี้หลุมเนี้ยพอขุดไป
ค่ะ อืม
ก็เจอกับ ร่างอันไร้วิญญาณของพี่สุชาตินะซึ่ง
ค่ะ
จากการตรวจสอบเบื้องต้นของแพทย์เนี่ยพบว่ามีร่องรอยการถูกยิงนะคะที่ขมับด้านซ้าย1นัดแล้วก็บริเวณหน้าอกซ้ายเนี่ย1นัดแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยก็จะต้องมีการนำร่างเนี่ยไปชันสูตรตรวจอีกครั้งหนึ่ง
อืม ค่ะ
ทีนี้พอมันเป็นคดีใหญ่เข้ามาเดี๋ยวเรามาดูแนวทางการสืบสวนหลังจากที่มีการพบร่างของพี่สุชาติกันนะคะก็คือตอนนี้เนี่ยพนักงานสอบสวนเนี่ยได้มีการขอหมายจับศาลนะคะจังหวัดกระบี่เพื่อที่จะติดตามจับกุมบังฟิตแล้วเรียบร้อยเพราะว่าตอนนี้เนี่ยเขาตกเป็นผู้ต้องสงสัยอยู่นะคะแล้วก็
อืม ค่ะ แล้วก็หายตัวไปด้วยอะนะ
ใช่เขาหายตัวไปจากบ้านแล้วก็ที่สำคัญคดีนี้อย่างที่บอกว่าการขุดหรือการอะไรอ่ะมันไม่น่าจะสามารถทำได้คนเดียว
อืม ค่ะ
ตำรวจก็สันนิษฐานว่าอาจจะมีผู้ร่วมขบวนการมากถึง5คนด้วยกันนะคะซึ่งหลังจากที่มีข่าวนี้ออกไป ก็มีอันนี้มาอันหนึ่งน้องต้ามีพยานคนหนึ่งคือจากการสอบปากคำเนี่ยเขาอ้างว่า
อืม
กลุ่มคน5คนจ้างให้เขาอะไปขุดหลุมแต่ว่าเขาอะไม่ได้มีส่วนรู้เห็นในเรื่องของการฝังศพหรือว่าการเอารถไปอยู่ตรงนั้นนะคะทีนี้เขาก็บอกว่า
อ๋อ
คนที่จ้างเขาอ่ะมี5คน
อืมได้เป็นแค่คนรับว่าจ้างให้ไปขุดหลุมเฉย
ซึ่งตรง ใช่ ใช่ตรงตามที่ตำรวจสันนิษฐานเลยทีนี้ก็มีปมสาเหตุของการสังหารเหมือนกันตำรวจเนี่ยก็มุ่งไปในเรื่องของการขัดแย้งส่วนตัว
ๆค่ะ
ระหว่างบังฟิตกับตัวสุชาติเองก็อาจจะเป็นเรื่องเงินที่ยืมกันเพราะว่าเขามีการยืมเงินกันก่อนหน้านี้
อืม อื
หรือว่าอาจจะเป็นธุรกิจที่ไม่สามารถเปิดเผยได้ในบางอย่างนะคะกระทั่งวันนี้ค่ะล่าสุด
ม ค่ะ
14 พฤษภาคมนะคะเมื่อช่วงเวลาประมาณ 9 โมงที่ผ่านมาพลตำรวจเอกสุชาติธีรสวัสดิ์รองผบตร.ค่ะก็ได้มีการลงพื้นที่เพื่อไปติดตามคดีนี้นะคะแล้วก็คือยืนยันว่า จะเร่งนำตัวคนร้ายเนี่ยมาดำเนินคดีให้เร็วที่สุดแล้วก็ตอนนี้เนี่ยก็ยังอยู่ในระหว่างการรวบรวมหลักฐานด้วยเพิ่มเติมเพื่อที่จะให้มันรัดกุมที่สุดอ่ะเดี๋ยวเราก็จะต้องมีการติดตามกันต่อไปเห็นว่าเมื่อเวลา 11 นาฬิกาที่ผ่านมาก็จะมีการแถลงถึงเรื่องนี้ด้วยเป็นความคืบหน้า
อืม ใช่เดี๋ยวต้องรอติดตามเพราะถือว่าเป็นคดีฆาตกรรมใหญ่อีกแล้วที่
ค่ะ ใช่
ฝังอำพรางแบบโอ้โหฝังรถทั้งคันเนาะ
โหดเหี้ยมเนาะอืม
นะคะ อ่ะเดี๋ยวรอติดตามค่ะเดี๋ยวจันก็จะเกาะคดีนี้ด้วยนะคะ
อืม
มาดูมาส่งกำลังใจส่งแรงเชียร์ให้กับไทยแลนด์ของเรากันบ้างสำหรับสาวอแมนดาออบดัมนะคะ Miss Thailand Universe Miss Universe Thailand สลับกันเมื่อก่อนมันใช้คำนี้ไง
ค่ะ ไทยแลนด์ ใช่แต่ตอนนี้เปลี่ยนแล้วไง
ตอนนี้เปลี่ยนแล้วอะ Miss Universe Thailand ปี 2020 ของเรานะคะ ไหนไปดูคลิปกันก่อนดีกว่าเพราะว่าเมื่อคืนนี้เวลา
อแมนดาชาลิสาออบดัม
5 ทุ่มไทยเนี่ยเขาเพิ่งมีการประกวดรอบชุดประจำชาติกันไปเดี๋ยวไปดูคลิปน้องปลา กัดไทยเรากันค่ะ
In the House of Thailand. Not only is the Siamese fighting fish known for its vibrant array of colors, but also for its courageous nature. This national costume is particularly inspired by this unique fish and resembles the colors of the Thai national flag, red, white, and blue. This fish likes to fight in its blue, red, and white. It's Thailand.
อืมสวยอ่ะ
อยากกดเอฟเฟกต์มากเลยอ่ะพี่เบลกดสิ
สวยมาก เดี๋ยวหาก่อนนะเอาอะไรดีอ่ะปรบมือปรบมือปรบมือนี่บริเสียงปรบมือ
ต้องเปิดเสียงด้วยเปิดเสียงก่อน
ถูกไห
สวยมากเขาเรียกว่าปลากัดเดี๋ยวนะชื่อเนี้ย
สวยมากอ่ะ เขามีชื่อเต็มๆน้องต้า
มีชื่อเต็มชื่อก็คือเขาทำมาเรียกว่าสุพรรณมัจฉาด้วยชื่อเต็มเต็มชื่อเต็มเต็มอะ
ชื่อเต็มเต็มเลยนะชุดไตรรงค์อนงนาสุพรรณมัจฉาโอ้ยนี่
ไตรรงค์อนงนาถสุพรรณมัจฉาใช่แล้วนี
ไปอวดเวที่โลกเลยนะ
อันนี้เป็นภาพชุดนี้เป็นภาพชุดที่ทางMiss Thailand Universe Miss Universe Thailand
อยู่อะไร
สลับอีกแล้วอ่ะลูกเพจ Miss Universe Thailand เนี่ยเขาถ่ายแล้วก็ลงเพจก่อนนะเหมือนแบบ
ใช่ใช่
ให้ทุกคนดูเป็นการเปิดตัวชุด
ใช่ คือมันเลิศมากอ่ะ
ไตรรงค์อนงนาถสุพรรณมัจฉาเนี่ยแหละนะคะว่าเป็นชุดประจำชาติประเทศไทยในการประกวด
ใช่
Miss Universe ปี 2020นี้
ใช่ เออน้องต้า
โดยอแมนด้าใส่ก็คือสวยปัง
น้องต้าอยากรู้ไหมว่าแรงบันดาลใจนี้มาจากไหน
นั่นสิสวยมากต้องบอกว่าจริงๆแล้วในการประกวดทุกปีเนี่ย
เออ
ในการแล้วก็ในการออกแบบดีไซเนอร์ทุกปีเนี่ย ฟาดฟันกันไม่ลงนะ
ใช
กรรมการน่าจะหนักใจอยู่แล้วก็ปีนี้สวยมากอีกแล้วสำหรับชุดนี้นะคะอันไหนพี่เบลช่วยเล่ารายละเอียดของชุดนี้ให้ฟังหน่อยค่ะ
่ สวยมากจริง รายละเอียดของชุดนี้นะก็คือชุดที่น้องอแมนด้าใส่เนี่ยก็คือเป็นผลงานการออกแบบนะคะของคุณอัครรัตน์ภูสนพงศ์เขาเป็นนักออกแบบชื่อดังน้องต้าโดยได้รับแรงบันดาลใจจากนางสุพรรณมัจฉาแต่ว่าก็ต้องมีการปรับโฉมให้ออกมาเป็นปลากัดไทยเพราะว่าปลากัดเนี่ยถือว่าเป็นสัตว์น้ำประจำชาติที่ทรงคุณค่ามากๆแล้วก็มีสีสันสวยงามเนาะแล้วก็มีการเสริมความโดดเด่นอย่างที่เห็นก็คือชุดเนี่ยมีสีแดงสีขาวสีน้ำเงินซึ่งบ่งบอกถึงธงชาติไทยนั่นเองแล้วก็คือ่เป็นคลี่พลิ้วสวายแบบเดินสวยแบบเหมือนเดินอยู่ในอากาศเลยอ่ะใช
อืม ค่ะ อืม ค่ะ ใช เป็นปลากัดนะปลากัดแล้วก็เอาสีของธงชาติไทยมาเล่นให้เป็นบ่งบอกถึงความเป็นไทย่
่ ใช่ ใช
นะคะ
เออสวย
ซึ่ง ทุกคนเนี่ยสามารถตอนนี้ไปร่วมโหวตรางวัลชุดประจำชาติกันได้แล้วนะคะเพื่อให้ชุดไตรรงค์อนงนาถสุพรรณมัจฉาของเราเนี่ยได้เข้ารอบแล้วก็ได้รับรางวัลนะคะก็ หลายคนสงสัยว่าไปสามารถตามโหวตได้ที่ไหนอ่ะอันนี้ก็ให้กดเข้าไปดูในเพจ
อ่า
Miss Universe Thailand เดี๋ยวเขาจะมีแปะลิงก์ไว้เนาะแล้วก็เดี๋ยวเราเนี่ยก็จะติดตามให้กำลังใจอแมนด้าด้วยเพราะว่าปีนี้
ใช่
สวยมากจริงๆ
สวยมาก
ครบเครื่องจริงๆมงไม่ลงจะงงมากแล้วตอนนี้แต่ว่าแอบขอนิดนึงได้ไหมในตอน
เราอยากได้มงอ่ะ ใช่
ที่อแมนด้าเดินโชว์ชุดแล้วแบบจริงๆเวทีน่าจะเพิ่มไฟนิดนึงเนาะไฟดูสลัวไปนิดนึง
<laughs> อ่าใช่ใช่ ไฟมันมืดไปนิด
ถ้าไฟสว่างก็คือจะแบบฟริ้งเลยนะคะ
จะปังมากขนาดตอนนี้นี่จริงๆขนาดไฟสลัวนี้แบบอแมนด้ายังปังมากเลยนะ คือความสวยแบบ
ใช
อะไรก็ฆ่าเธอไม่ได้จริง
่ อ่ะวันนี้เขาเพิ่งให้เมื่อวานพูดผิดเมื่อวาน5
ๆเมื่อวาน
ทุ่มเขามีการให้โชว์ชุดประจำชาติแล้วก็ให้ร่วมโหวตนะคะสำหรับคราวนี้เดี๋ยวเราเนี่ยไปส่งแรงเชียร์ให้กับอแมนด้าในวันรอบ prelim ก็คือวันพรุ่งนี้ 15 พฤษภาคมเวลา
อืม
6 โมงเช้าไทยนะคะ ให้กดเข้าไปดูเลยซึ่งเขาก็มีช่องที่ ทำการถ่ายทอดสดด้วยอยู่อันเนี้ย่ทุกคนสามารถไปติดตามกันได้ที่เพจ
ใช
Miss Universe Thailand หรือว่าดูในเพจ
ค่ะ
Miss Universe Thailand เดี๋ยวเขาก็คงจะแชร์ลิงก์ที่ถ่ายทอดสดมาเนาะติดตามกันได้ร่วมส่งแรงเชียร์แรงใจให้น้องอแมนด้าในวันพรุ่งนี้นะคะ
ใช่ ใช่
6 โมงเช้าไทย
มีรอบตัดสินด้วย
ใช่แล้วก็อีกทีรอบตัดสินเนี่ยจัดขึ้นที่ Seminole Hard Rock Hotel and Casino Hollywood รัฐฟลอริดาประเทศสหรัฐอเมริกานะคะในเช้าวันที่ 17 พฤษภาคมเวลา 7 โมงเช้าตามเวลาประเทศไทยอ่ะพรุ่งนี้รอบ prelim ส่งแรงเชียร์แรงใจให้ด้าก่อน
โอ้ย
1 6 โมงเช้าไทย
ตื่นมา
17 พฤษภาวันจันทร์หน้า 7 โมงเช้าไทยอันนี้ก็คือสุดตัวไปเลยจ้ะแม่เพราะว่าอันนี้คือรอบประกาศผล
ใช
นะคือต้องบอกว่าปีนี้
่
น้องด้าก็คือมาดีก็คือเชียร์ไม่ไหวแล้วตอนนี้
คือ เราอยากได้ยินคำว่า Miss Universe is Thailand อะไรอย่างเงี้ยเข้าใจปะ
ล่าสุดก็คืออินแล้วนะหนึ่ง
เราอยากได้ยินน่ะ
ใช่ไหมคะอ่ะทุกคนเดี๋ยวมาร่วมกันส่งแรงเชียร์แรงใจกับการประกวด Miss Universe 2020 ด้วยนะคะแล้วก็เป็นกำลังใจให้น้องอแมนดาออฟดัมกันด้วยนะคะ
ค่ะ
ไหนลูกเพจว่ายังไงกันบ้างคะ
คอมเมนต์ลูกเพ
หลายคนเป็นยังไงนี่ไงไตรรงค์อนงหน้าสุพรรณมัจฉาพี่นิกกี้บอกชื่อยาวใช่ไหม
จ ชื่อยาว
ใช่อ๋อวันนี้ทำไมถึงเจอหนูกับพี่เบลอีกแล้วเพราะว่าเดี๋ยววันนี้น้องก้องจะไป
กล้องไม่อยู่
เรียกว่าทำกิจกรรมดีๆที่ในเขตชุมชนคลองเตยนะคะอันนี้เดี๋ยวสามารถรอติดตามได้ที่หน้าเพจอีจันนะว่าเราจะไปแจกข้าวของช่วยเหลือพี่น้องชาวชุมชนคลองเตยไงแต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยเรามีการป้องกันตัวเองตามมาตรการสาธารณสุขนะคะ
ใช่ คลองเตยนั่นเอง ใช่
ข้างนอกเนี้ยเสียงอาจจะดังเข้ามาเพราะว่าเขากำลังแต่งตัวสวมชุด PPE กันอยู่
ใช่เขาสวมชุดป้องกันกันเต็มที่มากๆเลย่คือจริงๆเราก็อยากให้เห็นภาพเนาะ
ใช แต่ว่ามันก็แพนยากจริงๆนะกล้องเราเนี่ย
ใช่ใช่มันแพลนไปยาก
เดี๋ยวรอติดตามนะคะรอติดตามกับน้องก้องไม่แน่ใจว่าจะมีไลฟ์สดไหมถ้าสะดวกน่าจะได้ไลฟ์แต่ถ้าไม่สะดวกก็เดี๋ยวรอเก็บเป็นภาพเก็บตกแล้วมาดูกันในเพจอีจันนะคะ
ใช่ส่งกำลังใจให้พี่น้องชาวคลองเตยนะคะ
ใช่แล้วอ่ะอีจันข่าวเที่ยงวันนี้ลาไปแล้วค่ะเดี๋ยวกลับมาเจอกันใหม่ในวันจันทร์หน้านะคะวันนี้หนูกับพี่เบลไปแล้วนะคะสวัสดีค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะบ๊ายบา
อย่าลืมไปเชียร์อแมนด้ากันนะ
ย
In the house of Thailand. Not only is the Siamese fighting fish known for its vibrant array of colors, but also for its courageous nature. This national costume is particularly inspired by this unique fish and resembles the colors of the Thai national flag, red, white, and blue. This fish likes to fight in its blue, red, and white. It's Thailand.